สวัสดีครับผมแม็กเมืองลีครับ อยู่กับเสพติดFishing ครับผม วันนี้เราอยู่ที่ ท่าก่อ นี้เรามีแผนที่จะมานั่งเรือตกปลากดกัน ก็วันนี้เป็นวันที่หนึ่งตุลา ก็เป็นวันแรกที่อุทยานเขาให้ ให้นักท่องเที่ยวเข้ามา ในเขตอุทยานนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด แล้วก็ตอนนี้ระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นละ ก็ ปลายฝนต้นหนาว ก็ธรรมชาติสวยงามครับ สวยงามมาก น้ำขึ้น ก็ ใช้ได้เลย เริ่มเยอะแล้วครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวตกปลากดกันครับกับวันนี้มากันสามคนกับทีมงานมีน้องบิ๊กกับน้าทิวา โอเค ตอนนี้ลงเรือเสร็จละ ก็ผมเอารถไปจอดเรียบร้อยก็ ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ แล้วก็ไปชมบรรยากาศภายใน ภายในแก่งก้อกันว่าจะสวยงามขนาดไหน ณ เวลานี้ไปครับ มาแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวขอ พักกินข้าวตอนกันก่อนเนาะ กว่าจะทะลุมาได้โดนผักตบไปเกือบชั่วโมงครับ เหนื่อยหมดแรง นี่กี่โมงละเที่ยงไป
เที่ยงพอดีครับ
เที่ยงพอดีอ่ะเดี๋ยวกินข้าวกันก่อน
เดินทาง หกชั่วโมง
เดี๋ยวเราจะไปลุยกันช่วงบ่ายครับกับปลากดคังที่เราตามหา
เอายาวพี่ใส่หน้า ก่อนแต่ก่อน
จริงๆไม่ขำก็แบบ
นี่เราเปลี่ยนสายหน้า
นี่เรา ขำตะกั่วก็บิด กระแทกกระแทกหน่อย ปล่อยสายปัญญานะ ขึ้นขึ้นขึ้น มันจะเงี้ย ของจริงนี่
จริงอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนลีดแล้วไหมวะ
ใช่แล้วครับสายหน้าแบบ อย่างพี่นะ
อื้อหืออื้อ
มาตัวเลยเว้ย
หือ มาเป็นลำเป็นเกลียวเป็นลำ เดี๋ยวขึ้นมา
นี่มันสู้
เออนั่น
นี่มันสู้
ปลาบูเท่าหัว โอ้
โอ้หนอ ถึงแบบได้มันดิ้นนะ
โดนเตะเว้ยปรากฏปรากฏปรากฏ เออ
ก็ถึงแบบมันดิ้นอะไรเงี้ย
โอ้โห โอ้ยแตกแล้วไอ้เหี้ย
อ่าฮ่าฮ่า
Gripper ไหนวะ
เดี๋ยวระวังรถ ได้เยอะผสมสักที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว gripper ไหนนี่ที่ จะตายแล้ว ลุ่มลุ่ม ปรากฏตัวแรกค้างหรือเปล่าโอ้ค้างกับตั้งแหก
หางแดงหางแดง
แหงแดงแหงแดง
อ้าว
อ้าวเอา เออเก็บกัน
อ้าวถึงว่าแล้ว
อ้าว
มันมีโอกาสแต่ถึงว่าแล้วมันขยึกขยึกเสียตะกี้นะ แสดงว่าของไอ้ตะกี้แม่นละ
เออเนาะเก็บไว้
มันเอาไปปอนกับต่อให้เลยอ่ะ
ตัดสายอันนี้นะ
แสดงว่าขี้โคอยู่ร่วมไม่เต็มยังไง ก็ขี้โคอยู่ร่วมเต็มอ่ะถ้าเวลา
อ่า
ปลากินปุ๊บมันปลามุดเลยอ่ะ
อืม เออกินจะอี
อืม
ก็มันใช่สายนี่นี่มันได้อะ
ล้อม วันรอบเลยเนี่ย
อืม
แน่นอน อ่า
นี่ หอยเชอรี
ไอเช่อรี่ เข้าคอเลย
นายพุ่นเลยกิมมีก็
กิมกิม กิมตรงนี้นะเนี่ยแก โอ้
ได้จุ่มแล้ว
ได้จูม คุณคุณสองกรัม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนวะนี่มา
มันต้องไปก่อย
นี่หักเลย เข้าคอ
เนาะ รุดอยู่ได้ละ
เอาลงกันเลยลงมาต่ำๆเนี่ยเออนะ
ได้เลย
ได้เยอะแล้วเยอะต่อไม้
เยี่ยมต่อด้วย
อยู่เล่นเลยเด้
เข้าคอเลยครับ
อัดปิดกับลูก่
นี
ตะกี้ว่าอย่างเหรอมันยังบอกวิ่งอ่ะอีหรอ
ว่าคางว่ะเฮ้ย
เอ้
อ่าใส่ไหนนี
ย ใส่ถัง
ธร
่
น้ำแข็ง
รมดานะเฮ้ยคางเลย
ใส่มินิ
ใส่มินิ ห้าโมงแล้ว หาที่นอนครับ ตอนนี้ก็ มา ตรงห้วยที่มีน้ำลงก็ตอนเย็นนี้กะว่าจะนอนตรงนี้ ตกปลากด สักหน่อย ก็ พักผ่อนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะเป็นยังไงก็ลุ้นต่อไปแต่กลางคืนนี้ตกปลากดด้วยนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกัน ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ห้วยนี้จะน้ำลงนะครับนี่ จอดเรือกันไง เออเอานอนขึ้นมา เก็บ
เก็ตอะไรวะ
เก็บมา ดู ภาษา มืดแล้วครับผมตอนนี้กำลังทำมื้อเย็นนะผม มีหมูจุ่ม ปลาป๋อง นี่นาที่บากำลังปั่น กดค้างให้อยู่
กำลังครับเดี๋ยวจะจุ่มแน่นอนครับ
จุ่มแน่นอน
จุ่มแน่นอนครับ
ปั่นเบียร์ไปกี่คนแล้ว
สามครับ
ปั่นเบียร์ไปสามแล้วเดี๋ยวรอเลยรอรอรอปั่นกดค้างเดี๋ยวจุ่มจุ่มให้ท่านผู้ชมดู
ขอ ขอ ขอจำนวนปลาเท่ากับจำนวนเบียร์พอใช้แล้วครับ
อือหือเบียร์สองลัง
เบียร์สองลังเองครับ
ปลาสาวสี่ตัวเนาะ
ยี่สิบสี่ตัวครับ
ตอนนี้ได้มา
หนึ่งครับ
ตอนนี้ได้
เหลืออีกยี่สิบสามตัว
ได้ยี่สิบสามตัว มา เดี๋ยวโตงานเข้าแล้วครับพี่น้องตอนนี้ฝนตกมาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับพี่
แล้วก็น้ำออกห้วยครับ
ตอนนี้น้ำออกน้ำออกห้วยแล้วครับไหลไหลบุ้มๆเลย
โอ้โหไหลอย่างเชี่ยวครับ
อย่างแรงเลย
ครับ สงสัยคงจะได้เปลี่ยนชื่อนะครับ
เป็นจืนเลยครับเป็นจืนเลยครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนตะกัวครับผม
ตอนนี้
น้ำอย่างเชี่ยวเลยครับตอน้นี้
โอ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ครับ
เดินมาทำอะไรที่นี่ครับคุณทิบา
ผมผมผมมาทำอะไรที่นี่ครับตอนนี้
ยังตอบคำถามตัวเองไม่ได้นะ
ผมมาทำอะไรที่นี่ครับเดี๋ยวดูสภาพผม
โอ
โอ้้ ผมมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
นี่กันไกลแล้วอ่ะ
นานี่มานั่งตากฝนไปประมาณชั่วโมงเลยครับตอนนี้ฝนตกยังไม่หยุดเลยครับ
โอ้อย่างเฮงเลยเว้ย
โอ้ระวังระวังระวังน้ำด้วยเด้อ ระวังน้ำด้วยเด้อที่ว่าดูดูสายดูสายด้วยเด้อ
เออ
แต่แต่มันดีอย่างคือมันมันมันไปฟากนู้น
อ้าวแม่
มันมันมาได้มาฟากเขาแต่ออกแหงเลย
แล้วทิ้งไปทิ้งเนี่ยวะ
อ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยนตะกั่วเปลี่ยนตะกั่วเลย
ไม่มีกันไกลอ่ะ
แม่เข้ากับคนสุดแล้วล่ะ
มาคุยกันหน่อย
มาคุยกันหน่อย มีปัญหา
ดู
สภาพ
โอ้ยหมวกผมยังอยู่ หมวกยังอยู่ โอ้ อย่าถ่าย
สภาพครับ
ประสบการณ์
ข้างล่างอย่าถ่ายข้างล่าง
สภาพ
สภาพครับเกือบเอาชีวิตไม่รอดครับ
ประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ครับผม
อ่า
ประมาทครับอันนี้อันนี้นี่ความประมาทเวลาฝนตกแล้วน้ำน้ำลง แล้วไม่ยอมออกจากห้วยนี่
รีบออกห้วย
ต้องรีบออกห้วยนะครับ
ยังอยู่ไม่ได้ครับผม
น้ำมาเลยครับ
แต่ละเรือ เรือช่วยไว้
สังเวยครับ
เกือบเอาชีวิตมาทิ้งนะครับสามคน
สังเวยเกือบสังเวยชีวิต
เกือบสังเวยชีวิตนะครับไม่
เกือบสังเวยชีวิต
นี่เป็นอุทาหรณ์นะนะครับเวลามาตกปลาที่เขื่อนนะครับเวลาฝนตกเยอะ อย่าเลยครับอย่าอย่าอย่าอยู่ท้ายห้วย ให้ออกทันทีเลยครับออกทันทีเลย นี่คือประสบการณ์นะครับดูสภาพเรือ ดีนะครับเรือเรือไม่จมเรือไม่จมเรือลอยแล้วก็น้ำยังพัดกลับมาให้เรา กู้ขึ้นมาได้อยู่
ครับ ยังยังว่ายไปเอากลับไปเอาได้อยู่นะครับ
แต่ กลับไปเอาได้อยู่แต่
ดูครับกระเป๋า
ดูครับสภาพ
สภาพ
ค่ะ
สังเวยเบ็ดไปหนึ่งคันกระติกไปอีกหนึ่งอัน
ตาอีกหนึ่งกระติก
เบ็ด
สองตัว
เบ็ดหายไปหนึ่ง
หนึ่งคันครับสังเวย
กระติก กระติกน้ำแข็งอีกหนึ่ง ก็ยังดีที่เอาชีวิตรอดมาได้ครับเกือบตายเกือบตาย
ครับ เกือบตายครับ
สุดยอดจริงๆ
<laughs> โอ้ประสบการณ์ชีวิตจริงๆครับ
เอาออกให้หมดเอ้ยยังยังอยู่
ประสบการณ์ครั้งนี้ยิ่งใหญ่นัก
ถือว่าถือว่ายังโชคดีครับถือว่ายังโชคดี
โชคดีครับ
ถือว่ายังโชคดี
เจ้าที่เจ้าทางยังให้อภัย
ครับ แล้วอ่ายังมีมอเตอร์ไกด์แล้วก็ไฟฉายอีกหนึ่งอันที่
เออ
ที่พามาไปจนถึงแพของของของเพื่อน อ่า
ของ ของใครไม่รู้
ของใครไม่รู้ครับ
ดูสภาพครับ
ขออนุญาตเขาอยู่
ขออนุญาตครับ
งานนี้ใหญ่หลวงนัก
ใหญ่หลวงจริงๆครับ
เดี๋ยวขอเคลียร์ขอทำความสะอาดเรือแล้วก็เดี๋ยวเช็คเรืออุปกรณ์เรือก่อนนะครับว่ายังใช้การได้ปกติเปล่า
ภารกิจตามหากระติก เจอแล้วอยู่ตรงนั้น ดูร่องรอยสภาพเมื่อคืนครับ
เจอรุ่นเบ็ดแต่เบ็ดไม่มี
เจอทุ่นครับแต่เบ็ดหาย เรียบร้อยไปแล้วครับจมน้ำไปแล้ว
หน้าแพ อ่ะ ถ้าก็เหนื่อยล้าเหลือเกินครับทริปนี้เหนื่อยจริงๆผลงานก็ได้ปลาแค่สองตัวเองเหนื่อยมาก เจอทั้งมรสุมเจอทั้งฝนทั้งลม ปลาไม่มี ตกไม่ได้หรือว่าปลาไม่มีไม่แน่ใจ
หรือเราไม่เก่ง
เราไม่เก่ง ก็ฝากไว้ ติดตามเราด้วยนะครับก็ทริปหน้าจะไปลุยที่ไหนต่อก็ฝากติดตามด้วยส่วนทริปนี้ก็ขอพักขอพักก่อน กลับไปพักก่อน
เหนื่อย
ฟื้นฟูกำลังก่อน
เหนื่อยเหลือเกิน
เหนื่อยเหลือเกิน โอเคแล้วเจอกันทริปหน้าครับผม